เอาไหม
ลูกค้าสั่งยำรวมมิตรทะเล ใส่หอมใหญ่ลงไปมะเขือเทศ บีบมะนาว ใส่มะนาวกับใส่มะนาวสดๆของแถมอะไรใส่มะนาวขวดนะจ๊ะ เพื่อความหอม หยอดน้ำปลาลงไปนิดหน่อย ตามด้วยน้ำผงชูรสนิดนึงน้ำตาลนิดหน่อย ตามสุดท้ายผักขึ้นฉ่าย ตามด้วยผักขึ้นฉ่าย เสร็จแล้วจ้าเรียบร้อย